สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้มีซิ่นสวยๆนะคะ มาให้ชมอยู่สี่ผืนเป็นซิ่นหมักโคลน งานทอมือของบ้านเราค่ะศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละผืนมีความงดงาม สวยแตกต่างกันแบบไหนซิ่นหมักโคลน ลักษณะเขามีเนื้อนุ่มทิ้งตัวใส่สบายสีแรกค่ะสีนี้ เป็นสีที่ว่าหลายๆคนติดตามแต่อันนี้คือเขาจะยกดอกลายดอกบัวด้วยสี เทาเงินค่ะ แต่พื้นจะเป็นสีโอรสนะคะ สีอ่อนๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะอันนี้เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะมีความเงาสวยงามแบบนี้ แล้วก็หัว หัวก็จะเป็นสีนูดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นกก็จะมีความสวยงานผ้าบ้านเรานกรับประกันว่าเป็นงานทอมือเห็นไหมคะนกให้ดูลายใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ลายดอกบัวนะคะ ส่วนเชิงเป็นงานสไลด์เฉดสีค่ะ ก็คืออันนี้จะพื้นโอรสแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นสีเหลืองอ่อนนะคะ เหลืองแบบเหลืองนวลนะคะ แล้วก็ตัวกับเชิง เป็นงานยกดอกด้วยสีเทาเงินเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ดูแล้วคือเรียบเรียบนะคะ สีเรียบร้อยสุภาพ น่าชวนมองแล้วก็เรียบหรูดูแพงค่ะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังเนื้อนุ่มนะคะอ่ะนกดูนะคะ แล้วเวลาใส่เนี่ยค่ะเขาก็จะทิ้งตัว แล้วก็ลักษณะนุ่มเนี่ยค่ะ จะผิว แบบนี้ค่ะ อันนี้คือผืนแรกนกให้ดูนะคะนี่ค่ะ ดูหลายๆมิติของงานผ้าบ้านเราที่มีความสวยงามแตกต่างกัน เห็นไหมคะ ใครที่ชอบผืนนี้ก็ทักทายนกได้ค่ะ จะไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์โทรสอบถามได้ค่ะ พื้นที่สองค่ะ อันนี้จะยกดอกสี อ่า นี่ค่ะ พื้นจะเป็นสีโอรสนะคะอันนี้ สีครีมโอรสนะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีม่วงนะคะ ม่วงกะปิค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็สีสวยงามค่ะ สีแบบว่า สีเขาดูนูดอะค่ะ สีสวยค่ะนี่ค่ะ เราค่อยดูลายใกล้ๆนะคะ ให้ดูนี่ค่ะ ลายสวยๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เป็นงานสีนูดสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ดอกสีเข้มๆแต่ว่าเข้มสวยบนพื้นสีอ่อนๆนะคะ งานนกให้ดูเนี่ยเขาก็จะมี มิติของผ้าที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนเชิงนี่ค่ะ เชิงก็จะสไลด์เฉดสี อันนี้จะเป็นสี โทนโอรส แล้วก็ชมพูอ่อน แล้วก็ชมพูอมม่วง ชมพูกลีบบัวนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนบัวหลวงอะค่ะนี่ค่ะ สีก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นลายน้ำอ่างตัวตัวกับเชิงเนี่ยยกดอกด้วยสีเดียวกันต่างกันที่เฉดสีของ พื้นที่ว่าตัวเชิงเป็นงานสไลด์เฉดสีนะคะ เอ่อเชิงซิ่นเป็นงานสไลด์เฉดสีแบบนี้ค่ะ นี่คือผืนที่สองที่นกมาให้ชมนะคะ สวยค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายคล้ายคล้ายกับแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นพื้นสีโอรส ครีมอ่อนๆนะคะออกครีมมากกว่า แต่อันนี้จะเป็นพื้นโอรสมากกว่า เวลาถ่ายเหมือนออกเป็นสีส้มอิฐหรือว่า สีชมพู แต่ว่าพื้นเป็นสีโอรสอ่อนๆนะคะ ส่วนตัว ตัวดอกซิ่นนะคะ เป็นงานสี ม่วง ม่วงพาสเทลค่ะ นี่เห็นไหมคะ ม่วงกะปิพาสเทลค่ะ นี่ค่ะ สีเข้มๆพอเจอพื้นอ่อนเวลาดูถ้าเป็นดอกซิ่นอ่ะเขาจะเหมือนสีเข้มๆเวลาเจอพื้นสีอ่อนปุ๊บ งานน้องจะละมุนสวยมากค่ะนี่ค่ะ ใครที่บอกว่าผู้ใหญ่อยากได้สีสวยๆก็ สูงวัยแล้วใส่สีหวานไปก็จะไม่สวยแต่เนี้ยหนูอยากบอกว่านกบอกว่า คือด้วยความที่ ตัวซิ่น พื้นมันอ่ะเป็นสีโอรสนะคะ แต่พอยกดอกด้วยสีนี้ปุ๊บงานน้องสวย ผู้ใหญ่ก็ใส่แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วเชิงเห็นไหมคะเชิง เชิงงานน้องก็ดูสุภาพเรียบร้อยผืนนี้ก็คือ อ่ะ อันนี้ก็จะออกสี นี่ค่ะเราค่อยดูนะคะ อันนี้สีพื้นจะแตกต่างกันนี้เป็นงานสไลด์เฉดสีอันนี้พื้น ตรงนี้จะเป็นโทนสีกากีนะคะ แล้วยกดอกด้วยเฉดสีเดียวกันนะ ม่วงกะปิค่ะ แล้วตรงนี้เป็นเทาฟ้าอ่อนๆ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น สีกับแอร์สีกากีเหมือนกันนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ สวยค่ะผืนนี้นะคะ นกจะบอกเลยสวยเนี่ยค่ะ อีกผืนหนึ่งนี้ก็อยากเชียร์นะคะ ใครที่แบบว่า คุณนกอยากได้ซิ่น แต่ว่าอายุมากแล้วไม่รู้จะจะแบบไหนดี อันนี้นกก็แนะนำสนับสนุนนะคะ สองผืนนี้ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้พื้นครีม ผืนนี้พื้นโอรสนะคะ แต่ยกดอกเหมือนกัน ส่วนสาวๆหรือใครที่ชอบแบบสีสันสดใสนะคะ เห็นไหมคะผืนนี้ยกดอกด้วยสีชมพูบนพื้นแดงค่ะ แล้วลายดอกน้องเป็นลายดอกเล็กๆ ดอกไม้เล็กๆนะคะ สวยมากนี่นะคะ นกอยากบอกเลยสวยจริงผืนนี้นะคะ ถามว่าใส่กับเสื้อสีชมพูสีแดงได้ หรือใครจะใส่เสื้อสีครีมอ่อนๆผ้าแก้วนี่สวยเลยค่ะ เห็นดอกไหมคะนกให้ดูดอกใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้องสวยมาก แล้วเชิงซิ่นก็เป็นงานสไลด์เฉดสีแดงค่ะ ก็คือเนี่ยอันนี้จะเป็นแดงแจ่มแล้วก็อันนี้แดงเข้มเข้มและอันนี้ก็แดงอีกเฉดหนึ่งค่ะนี่เป็นงานสไลด์เฉดสีแล้วก็ส่วนตัวซิ่นกับเนี่ยเป็นสีเดียวกันค่ะนกอยากบอกเลยว่า แต่ละผืนที่เอามาเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขานะคะ ต่อด้วยอันนี้ต่อด้วยหัวสีแดงค่ะ ถ้าใส่แล้วก็นี่เลยค่ะ จะสวยแบบนี้ ถ้าใครหาซิ่นที่จะไปงานแต่งกันนี่เลยค่ะ นกอยากบอกว่าผืนนี้ไปได้เลยค่ะ โทนชมพูนะคะนี่ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่าใส่ไปทำบุญ นกก็แนะนำนี่ใส่ได้ค่ะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปทำบุญได้เลย ส่วนใครที่งานแต่งที่แบบว่าหรูหราหน่อยก็สีนี้ค่ะ อันนี้เป็นเทาเงินสวยๆแบบนี้นะคะ ใครชอบผืนไหนก็ทักทายนกได้นะคะ หรือฝากกดใจ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ เพื่อจะได้หาซิ่นสวยๆมาให้ชมอีกนะคะ แล้วก็ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจฝากด้วยค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ